คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกอย่าก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะมาติดตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังคงมาอัปเดตข่าวสารที่น่ารู้ในวันนี้เนี่ยให้ทุกท่านได้ทราบกันเหมือนเดิมนะคะวันนี้ค่ะมีเรื่องที่จะต้องออกมาเตือนกันค่ะสำหรับใครที่เข้าโครงการเราชนะหรือมาตราสามสิบสามเรารักกันนะคะณขณะนี้เนี่ยใครที่ยังคงมียอดเงินอยู่ในบัญชีนะคะอยากจะให้ท่านรีบไปใช้จ่ายให้หมดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเขตในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะก็คือสามสิบมิถุนายนค่ะซึ่งทางข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังนะคะที่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายในโครงการเดี๋ยวแบ่งเป็นสองโครงการนะคะเริ่มกันที่เราชนะกันก่อนเราชนะเนี่ยข้อมูลณวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะมีการใช้จ่ายแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปด ล้านบาทโดยมีผู้ที่ใช้จ่ายจนครบวงเงินหมายความว่าเขาให้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะประมาณ ยี่สิบสามจุดหก ล้านคนค่ะจากจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบสามจุดสอง ล้านคนนั่นหมายความว่าอะไรคะหมายความว่ายังคงมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะประมาณสักสิบล้านคนที่ยังคงไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ที่ลงทะเบียนเอาไว้จนหมดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะยังคงเหลือสิทธิ์อยู่รีบไปใช้สิทธิ์กันนะคะเช่นเดียวกันค่ะกับอีกโครงการหนึ่งนะคะก็คือโครงการมาตราสามสิบสามเรารักกันค่ะผู้ประกันตนสำหรับมาตราสามสิบสามนะคะได้รับสิทธิ์รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ แปดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น คนด้วยกันนะคะก็มียอดใช้จ่ายสะสมข้อมูลณวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ออกมาเนี่ยเป็นเงินกว่า สี่หมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทแล้วนะคะเช่นเดียวกันทางกระทรวงการคลังพบข้อมูลค่ะว่ายังมีวงเงินสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ใช้จ่ายอีกจำนวนหนึ่งนะคะใครที่ใช้มสามสิบสามเรารักกันนะคะรอบที่สองที่เขาให้มาค่ะก็สามารถรีบไปใช้จ่ายกันได้เพราะว่าหลายคนอาจจะลืมไปนะคะว่าใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะก็คือสามสิบมิถุนายนนี้ซึ่งใครที่ยังใช้เงินไม่หมดไม่สามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะคะแต่ว่าเงินนั้นเนี่ยก็จะต้องถูกตัดสิทธิ์ไปโดยปริยายค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเสียสิทธิ์ก็รีบไปใช้สิทธิ์กันนะคะอีกเพียงแค่สองวันสุดท้ายแล้วสำหรับโครงการนี้นะคะขออนุญาตย้ำวิธีการใช้งานของทั้งสองโครงการนะคะจริงๆคุณผู้ชมน่าจะทราบดีอยู่แล้วสำหรับใครที่ร่วมโครงการทั้งเราชนะนะคะแล้วก็มาตราสามสิบสามเรารักกันค่ะ พอเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะคะก็จะมีแบนเนอร์นะคะให้เรา กดได้นะคะว่าเราเข้าร่วมโครงการอะไรค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ คิว อาร์ Code นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดชำระเงินนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาว่ายอดเงินคงเหลือของเราณขณะนี้เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ หลังจากนั้นก็ยื่นให้ทางร้านค้าดูได้นะคะ เพื่อยืนยันว่าเราใช้สิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนร้านค้าที่เข้าโครงการค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันว่าจะมีร้านของธงฟ้านะคะ มีร้านของโครงการถุงเงินธงฟ้าประชารัฐนะคะ ที่สามารถที่จะไปเข้าร่วมได้นะคะ ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ รวมทั้งใครที่ใช้ในส่วนของมาตรา สามสิบสาม เรารักกันเนี่ยจะมีส่วนของขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการเช่นเดียวกันนะคะ บางคนบอกว่าใกล้จะหมดแล้วยังใช้เงินไม่หมดเลยจะทำยังไงดีนะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะชวนเพื่อนนะคะ หรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานอาหาร หรือว่าไปใช้สิทธิ์ในร้านค้าที่ร่วมกับโครงการนี้ของทางภาครัฐค่ะ